ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีธนู สำหรับชาวราศีธนูคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมิถุน ชาวราศีมีน ชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และชาวราศีอื่น เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ อยู่ในราศีธนู คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ สิบสี่ เดือนหก มิถุนายน สองห้าหกห้า คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ สอง วันถึง สาม วัน และเกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลทั้งหมด เจ็ด วัน คราวนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือจุดเจ้าตา Ascendant ศูนย์รังสีกับดาวเนปจูน เท่ากับจุดเจ้าชะตาเมษ ความหมายจะแปลว่า มีกิจที่ต้อง พัวพันกับความหลอกลวงทั้งหลาย ถูกหลอกลวงจากบุคคลทั้งหลาย ทั้งที่หน้าประตู บ้านและในท้องถนน คบคนผิด ผู้อื่นปฏิเสธ ลวนเล หรือมีอคติ ผู้อื่นกล่าวปฏิเสธ อันนี้ผมอ่านทุกประโยคจากตำราเยอรมันนะครับ ทีนี้นะครับ เอ่อ ผมจะมาอธิบายเรื่องงานช่วยดี ที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้นี่ทุกราศีเลยถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวอยู่ในราศีธนูนะครับ ที่ค่าองศาที่ สิบเก้า องศา ราศีธนู ห้าสิบสอง ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ ลดหลั่นกันไปนะครับ ทีนี้ เอ่อ ผมจะมาลงรายละเอียดนะครับ จุดที่มาสู่รังสีคือดาวสองตัวรวมกันนี่คือดาวเนปจูนกับจุดเจ้าตา Ascendant Center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสี หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าจุด Mid Point นะครับ คราวนี้เนี่ยได้รับอิทธิพลของราศีพิจิกก็คือดาวอังคาร อันนี้ก็จะเป็นจุดที่จะบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยตัวของเราเนี่ยจะมีกิจกรรมที่เราจะต้องทำบางอย่าง ที่ตัวเราจะต้องเหมือนแบบ เหนื่อย หรือแบบเป็นสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้อะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดที่ลึกเข้าไปอีกนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ก่อน เอ่อจุดเจ้าตา ascendant ascendant เนี่ยตัว ascendant ก็คือสิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงานญาติสนิทคนที่เรารัก สิ่งแวดล้อมรอบข้างตัวเรานะครับที่ไม่ใช่ตัวเรา ทีนี้เนี่ย ascendant เนี่ยอยู่ที่หนึ่งองศาราศีตุลสามสิบเก้าลิบดา ก็คือได้รับอิทธิพลของเอ่อดาวอังคารในราศีเมษแล้วก็ดาวศุกร์ในเอ่อราศีตุลศุกร์ก็คือเรื่องของความรักความสุขใจเรื่องของเงิน อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่คุณจะได้ความสำเร็จบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณใหม่ เช่นอาจจะมีบางคนทำธุรกิจส่วนตัว อาจจะมีลูกค้ามาติดต่อคุณ ทำให้คุณได้เริ่มงานชิ้นใหม่ หรืออาจจะเป็น ผลประโยชน์อย่าง อย่างอื่นที่เราอาจจะ ไม่ได้เคยทำพอถึงช่วงนั้นอาจจะเป็นการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่า ดาวอังคารในราศีเมษนี่คือ ที่ใดๆก็ได้บนโลกใบนี้หมายถึงว่า อาจจะหมายถึงว่าอาจจะเป็นงานหลากหลายก็ได้ที่เข้ามาหาเรา โดยที่ว่าเราอาจจะแบบไม่ได้เลือกงาน หรืออาจจะแบบเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องไปพบปะกับ ผู้คนหรือ คนใหม่ๆที่เราต้องไปเจรจา หรือบางคนทำงานอยู่ในองค์กรคือคุณอาจจะมีการเริ่มงานบางสิ่งบางอย่างใหม่ กิจกรรมบางอย่างที่คุณสามารถที่จะ คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม สี่สิบห้า องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม เก้าสิบ องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชาย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวง Uranian เนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิดคือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิงอันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ยจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ย เขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้ามหนึ่งร้อยแปดสิบองศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็น ภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันทร์เนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดสดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจนเพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามมาโยงเนี่ยแล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ ทำ เอ่อทำใหม่ๆเกิดขึ้นใหม่แล้วคุณทำผลงานออกมาได้ เอ่อพอใจในตัวของคุณหรือว่า เอ่อคนรอบนอกคนในหน่วยงานเขาก็พึงพอใจ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเจรจาบางอย่าง แล้วก็ เอ่อเป็นเป็นจุดที่จะบอกว่า เป็น ความสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ตัวของคุณ ในการที่คุณจะได้เริ่มต้น หรือกิจกรรมหรือว่าผลประโยชน์บางอย่าง อันใหม่ที่อาจจะยังไม่เคยเกิดพอถึงช่วงนั้นก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับตัวของคุณ ทีนี้เราผมจะมาลงรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติม อันนี้ดาวเนปจูน ดาวเนปจูนนี่ก็คือหมอกควันแก๊สน้ำมัน สภาวะคลุมเครือไอระเหยของเหลวใช่ไหมไม่เปิดเผยและรับล่อไอเดียความคิดจินตนาการเรื่องต่างประเทศก็ได้ นี่คือความหมายของดาวเนปจูน ทีนี้ดาวเนปจูนอยู่ที่เก้าองศาแปดองศาราศีมีนหกลิบดาเนี่ย อันนี้ได้รับอิทธิพลของ จุดเจ้าตาจันในราศีกรกฎก็แปลว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ของที่ถูกใจโดยที่ว่าคุณเองอาจจะไม่ได้คาดคิดหรือของถูกใจที่มาจากชาวต่างชาติต่างประเทศ หรือของถูกใจที่เราเห็นข้อมูลหรือมีการติดต่อผ่านทั้งโลกอินเทอร์เน็ตโลกออนไลน์ ข้อมูลที่เราได้รับ สามารถที่จะทำให้เรา ทำงานต่อได้หรืออาจจะเป็นกิจกรรมต่อเนื่อง เพราะว่าถ้าเราลงรายละเอียดที่ ที่ลึกเข้ามาเนี่ย ในดาวเนปจูนเนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่หก ซึ่งเรือนตาที่หกก็จะหมายถึง งานที่เราทำหรือว่ากิจกรรมที่เราต้องพบปะกับผู้คนหรือกิจกรรมบางอย่างที่เราจะต้อง เอ่อแสดง เหมือนแบบแสดงตัวตนของคุณในการที่คุณจะต้องไปเจรจา คราวนี้ ถ้าเราลงรายละเอียดที่ที่ลึกเข้ามาอีกเนี่ย ในเรือนทางที่หกเนี่ยดาววงนอกที่โคจรจริงอยู่ในวันนั้นก็จะมีดาวเสาร์อยู่ ซึ่งดาวเสาร์ก็จะเป็นดาวประจำราศีของราศีมกรก็คือแคปริคอน ก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเล ไม่ใช่ราศีมังกร ราศีมังกรคือการให้ข้อมูลแอมเทสสู่ระบบคอมพิวเตอร์ อันนี้ปรัชญาแพะภูเขาก็คือปีนหน้าผาปีนเหวได้ใช่ไหมไม่มีสัตว์ไหนทำได้นี่ก็เป็นการอธิบายปรัชญาเพื่อให้คุณเข้าใจว่า อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า ดาวเสาร์เนี่ยก็อยู่ที่ยี่สิบห้าองศาราศีกุมสิบเอ็ดลิบดาอยู่เก้าองศาของ ดาวยูเรนัสในราศีกุมก็แปลว่าคุณจะมีกิจกรรมบางอย่างที่คุณอาจจะแบบไม่ได้คาดคิดคาดฝันที่ติดต่อเข้ามาเช่น อาจจะมี งาน ที่คนอื่นอาจจะทำไม่ได้ แล้วก็อาจจะมีลูกค้ามุ่งตรงมาหาคุณ หรือหน่วยงานบางงานอาจจะต้องเอ่อพึ่งพาอาศัยเราเพื่อให้เราทำบางสิ่งบางอย่าง ในลักษณะที่ ที่คนอื่นมันเขาไม่สามารถมี มีทักษะหรือว่าความอดทนบางอย่าง หรือฝีมือหรือประสบการณ์ที่เหมือนคุณหรืออาจจะมีไม่มีสินค้าเหมือนคุณคุณอาจจะมีสินค้าที่ดีที่สวยกว่าคนอื่น คือมันจะเป็นเฉพาะเจาะจงแบบแบบตีวงแคบมาที่ตัวของเรา เราก็สามารถทำ ทำได้โดดเด่น คราวนี้ในถ้าเราเราต้องการขยายความที่ลึกเข้ามา ใน ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ใกล้กับตัวนี้ Solar Day Solar Day ก็คือเหมือนพระอาทิตย์ทรงกลดที่เป็นมุมที่ตั้งฉากบนศีรษะเราในช่วงวันนั้น ก็อยู่ที่หกองศาราศี เอ่อตัวนี้โทษทีอยู่ที่ยี่สิบสามองศาราศีกุมสิบเก้าลิบดา อันนี้ได้รับอิทธิพลของราศีแคปริคอนก็คือดาวเสาร์โดยตรง อันนี้ก็จะเป็นการตอกย้ำว่า คุณสามารถที่จะทำบางสิ่งบางอย่างได้โดดเด่น เป็นการเฉพาะเจาะจงหรือคุณอาจจะทำงานเก่า ที่ค้างๆมานานมาก พอถึงช่วงนั้นคุณอาจจะทำงานตรงนั้นเสร็จ หรือแบบ เป็นสิ่งที่ทำให้ ที่มันค้างคาอยู่ในใจคุณหรือข้อมูลบางอย่างที่คุณอยากจะรู้พอถึงช่วงนั้นคุณอาจจะ ได้เห็นข้อมูลบางอย่างที่ชัดเจนขึ้น ทำให้คุณ แบบ หายความสงสัย แบบนี้ ก็สามารถตีความหมายในลักษณะ แบบนี้ได้นะ อันนี้ก็คือเป็น ทิศทางที่บวกอะถือว่าโอเคเลยใช้ได้ คือแบบประมาณว่าคนอื่นทำไม่ได้ไงแต่เราทำได้ แล้วก็ถ้าเราลงรายละเอียด จุดเมษเนี่ยก็คือเป็นการเกิด ก็หมายว่าสิ่งที่ ตัวเราเนี่ยจะทำหรือบางอย่างที่คนอื่นอาจจะทำไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นงานบางงานหรือบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นใหม่ คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่ามุดเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอนเอาอย่างนี้ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ยรับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะคอร์สหนึ่งที่เรียนกับเอ่อคนสอนเนี่ยหนูอ่ะ ดูดวง Uranian เองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะมันก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไปเหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ยอันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่ สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อวันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลังแล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาอันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ ที่คนอื่นอาจจะแบบยังไม่มีใครทำอะไรเงี้ย แต่เราทำทำคนแรกหรือเราแบบ อาจจะแบบมีการติดต่อมาที่เราก่อนเพราะว่า อาจจะลูกค้าอาจจะเห็นหรือว่าหน่วยงานอาจจะเห็นผลงานคุณ ว่าคุณสามารถที่แบบ ทำบางอย่างได้โดดเด่นเหนือกว่าคนอื่น คราวนี้เราลงรายละเอียดที่ลึกเข้ามาเนี่ยจุดที่มาสู่รังสีตรงนี้ ก็คือ จะมีจุดเจ้าตาจันในการโคจรจริงในวันนั้นอยู่ในราศีธนู ซึ่งจุดเจ้าตาจันก็คือดาวจันทร์ก็คือจะหมายถึงความ ความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้านของที่เราชอบ หรือกิจกรรมที่เราทำแบบรวดเร็ว คราวนี้เนี่ย ในจุดเจ้าตาจันทร์อยู่ที่ สิบสอง องศาราศีธนู ห้าสิบสี่ ลิบดา อันนี้เขาอยู่พิกัดของราศีตัวนี้ราศีกันย์นี่คือดาวพุธก็แปลว่าคุณจะมีกิจกรรมบางอย่างที่คุณจะมีเรื่องอาจจะมีเรื่องของการติดต่อการเดินทาง เอกสารสัญญาบางอย่างที่คุณรอคอยคุณอาจจะได้ข้อมูลหรืออาจจะได้ของที่คุณถูกใจบางอย่าง จากข้อมูลที่คุณเห็นผ่านทางโลกออนไลน์ หรือ เอ่อการติดต่อที่เราต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว หรืออาจจะเป็นเรื่องการติดต่อเกี่ยวกับ ความสำเร็จที่เรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่สิ่งตรงนั้นมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ จุดที่มันสู่รังสีอย่างนี้ทำมุม สี่สิบห้า องศากับ ดาวทิพย์อพอลลอนอพอลลอนนี่คืออะไรอ่านให้คุณฟังนะ คุณจะได้ไปประยุกต์กับสิ่งแวดล้อมอาชีพของคุณได้ ดาวทิพย์อพอลลอนแปลว่าประสบการณ์ ความสำเร็จชื่อเสียงสันติสุข ธุรกิจ การพาณิชย์ วิทยาการ การแผ่ขยายความไกลและความกว้าง ความหมายทั่วไปวิทยาการความหลากหลาย สันติสุข การซื้อขายแลกเปลี่ยนโชคทางการค้า ซึ่งดาวที่อพอลลอนนี้เขาอยู่ในเรือนชะตาที่สอง ซึ่งเรือนชะตาที่สองก็คือดาวศุกร์ก็คือเรื่องของ ความรักความสุขใจเรื่องของเงินผลประโยชน์ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่มองว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ผลประโยชน์ หรือว่าจะเป็นเรื่องของเงิน หรืออาจจะเป็นงาน หรืออาจจะเป็นความสำเร็จบางอย่างที่เรา คิดว่ามันน่าจะเป็นตามที่เราวางแผนไว้ คราวนี้ดาวที่อพอลลอนถ้าเราลงรายละเอียดเนี่ย ก็อยู่ที่สามองศาราศีพฤศจิกห้าสิบห้าลิบดาในการโคจรชิงในวันนั้นก็อยู่ค่าองศาของ ราศีพฤษภก็คือดาวศุกร์ก็คือเรื่องของผลประโยชน์การคัดสรรที่เรามีโอกาสที่เราจะได้ ของที่เราถูกใจ เช่นอาจจะได้ตำแหน่งงานที่เราพึงพอใจหรืออาจจะเป็นลูกค้า หรืออาจจะเป็นผลประโยชน์บางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่า มันน่าจะ เจาะจงมาที่ตัวของเราเพราะว่าตัวของเราอาจจะแบบทำบางอย่างที่โดดเด่น เป็นเฉพาะนะกับกับตัวของเราแล้วคนอื่นเขาเห็นเห็นคุณค่า ในผลงานในฝีมือในสินค้าเรา แบบนี้เขาก็เลยมาติดต่อเรา อันนี้ก็แบบเหมือนแบบเป็นการช่วยเอ่อเหมือนแบบปัญหาของลูกค้าของหน่วยงานแล้วก็มาจบกับตัวเราว่าเราสามารถทำให้บรรลุลุล่วงประสบความสำเร็จได้ อันนี้ก็คือทิศทางที่บวกที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของงานเงินผลประโยชน์